สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดทุ่งกฐินยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนวัดทุ่งกฐิน เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 52 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 7 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวกัญภิกา วังเปรม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดทุ่งกฐินได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย การจัดการศึกษาตามเป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ เรียนดีมีความสุข ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดทุ่งกฐิน ได้นำรูปแบบ 5HP โมเดล สู่การปฏิบัติ โดยมีการร่วมรับนโยบาย จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ดร.อำนาจเหลือน้อย พร้อมทั้งดำเนินการจัดการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อให้ได้ทราบและมีความเข้าใจในแนวนโยบาย และนำไปปฏิบัติจริงได้อย่างเข้มข้น พร้อมทั้งมีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการพัฒนาตนเอง ในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง ด้านการศึกษาและเทคโนโลยี มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning ควบคู่กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งน้อมนำพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ส่งผลให้เกิดคุณภาพผู้เรียน ครู ผู้บริหารโรงเรียน สู่สมรรถนะสูง พร้อมเข้าสู่สังคมของการเรียนรู้ที่ยั่งยืน มีผลการทดสอบ RT NT ONET สูงกว่าระดับประเทศ ทุกรายวิชา และครู ผู้บริหารได้รับรางวัลระดับสหวิทยาเขต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับภูมิภาค การขับเคลื่อนคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT NT ONET มีการดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ โดยกำหนดในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดสรรงบประมาณ และดำเนินการดังนี้ การศึกษาและวิเคราะห์สาระมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด Test Blueprint วิเคราะห์ผลการทดสอบ วิเคราะห์ผู้เรียน แบ่งกลุ่มนักเรียนตามศักยภาพ กลุ่มเก่ง กลุ่มกลาง และกลุ่มอ่อน สร้างเครื่องมือแบบทดสอบคู่ขนาน เพื่อเตรียมความพร้อม Pre-test เพื่อนำผลมาวิเคราะห์และปรับปรุงกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยมีการสอนซ่อมเด็กอ่อน เสริมเด็กกลาง และนำทางเด็กเก่ง โดยรูปแบบเทคนิควิธีการ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน และมีการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ รวมถึงปัญหาความแตกต่างระหว่างบุคคล และการเข้าเรียนในระบบช้าของเด็กต่างชาติ โดยมีนวัตกรรม WTK Next Model ในการขับเคลื่อน 10 กิจกรรมปฐมวัย อ่านได้เขียนเป็น 10 กิจกรรมอ่านคล่องเขียนคล่อง ป.1 ป.2 ทำได้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ NT ชั้นป.3 O-NET ชั้นป.6 และพัฒนานวัตกรรมสเปกตรัมที่ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน พัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทั้งระบบ การนิเทศ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับประถมวัย โรงเรียนวัดทุ่งกฐิน จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษา หลักสูตรประถมวัย ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 จัดกิจกรรมบูรณาการเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้แบบเป็นองค์รวมจากประสบการณ์ตรงอย่างมีความหมาย เกิดความรู้ ทักษะ กระบวนการ มีคุณธรรมจริยธรรม มีการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ในการจัดประสบการณ์ มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี ห้องเรียน สภาพแวดล้อม ตลอดจน จัดแหล่งการเรียนรู้ที่เหมาะสม สอดคล้องกับการจัดประสบการณ์ตามแนวทาง Project Approach โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และสเต็มศึกษา อย่างเพียงพอ ประเมินพัฒนาการ ความสามารถนักเรียน ตามสภาพจริงทั้ง 4 ด้าน นำข้อมูลการประเมินมาร่วมกันพัฒนาในรูปแบบ PLC เพื่อปรับปรุง และนำไปวางแผนในการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน การจัดการเรียนการสอนพหุปัญญาของสถานศึกษา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศตามระบบ การสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษของนักเรียนรายบุคคล อย่างเป็นระบบ พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษให้แก่นักเรียน ตามความสามารถทางด้านวิชาการ ด้านการแสดง ด้านศิลปะ และด้านกีฬา เช่น การฝึกซ้อมและการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สุพรรณิกาเกม ฟุตบอลเยาวชนเงินล้าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี การเข้าทดสอบความสามารถด้านต่างๆ จัดให้มีการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นประถมศึกษา โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดยครูผู้สอนมีการจัดทำและพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรสถานศึกษา พร้อมกับใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการเรียนรู้อย่างเหมาะสม ทั้งสื่อเทคโนโลยีและสื่ออันปลั๊ก ทั้งที่ได้รับการจัดสรร และผลิตขึ้นเองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยนักเรียนสามารถเรียนรู้ สร้างองค์ความรู้และสร้างนวัตกรรมได้สมวัย การบริหารงาน 4 ฝ่าย การบริหารงานวิชาการ กำหนดให้ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ แนวทาง Active Learning พร้อมสนับสนุนงบประมาณ ให้ครูผลิต จัดหา และใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้อย่างเพียงพอ เพื่อส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ เน้นด้านการอ่านคล่อง เขียนคล่อง พร้อมทั้งนำกระบวนการวิจัยมาใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนานักเรียน มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยใช้รูปแบบกัลยาณมิตร พร้อมบูรณาการ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรัก ศรัทธา ในสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยใจ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และสืบสาน รักษาต่อยอด ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน จัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี แนะแนว ชุมชน ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ และจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โดยเน้นระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านพหุปัญญา และที่สำคัญคือการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาค เท่าเทียมกันทางการศึกษา ตลอดจนเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา การบริหารงานบุคคล มีระบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านอัตรากำลัง มีการวางแผนอัตรากำลัง และกำหนดตำแหน่ง การจัดสรร การบรรจุแต่งตั้ง การจัดหาครูผู้สอนให้ครบชั้นเรียน โดยการระดมทรัพยากร และเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากร โดยการจัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครู การส่งครูเข้าร่วมอบรม พัฒนาตนเอง ศึกษาดูงาน มีการลดภาระครู และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานทั่วไป มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และบริหารงานอย่างเป็นระบบ สนับสนุนการดำเนินการในส่วนต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านวิชาการ มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ การจัดห้องเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนวัดทุ่งกฐิน มีการประชุมวางแผน การพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามแผนโดยปฏิบัติตามระเบียบ พัสดุการเงิน ภาครัฐอย่างเคร่งครัด นิเทศติดตามรายงานผล พร้อมสรุปโครงการที่ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการให้ผู้บริหารทราบ และแจ้งต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป การนิเทศบูรณาการระหว่างกลุ่มงาน โรงเรียนได้รับจัดสรรสื่อ 60 พรรษา DLTV และนำมาใช้บูรณาการในการจัดการเรียนการสอนเพื่อลดภาระครู โรงเรียนมีการประเมินก่อนเรียน และนำข้อมูลการวิเคราะห์ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน และระหว่างเรียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เพื่อเตรียมวางแผนการดำเนินงานพัฒนาตามแนวทาง 6R โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และนำไปขับเคลื่อนในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 มาดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีแนวปฏิบัติในการสอนซ่อมเสริม และติดตามนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการติดตามแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนเผชิญเหตุ แผนปฏิบัติการ และแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัย มีการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันถูกต้องตามระเบียบราชการ ดำเนินการจัดตั้งกองลูกเสือถูกต้องตามระเบียบเป็นปัจจุบัน ถึงแม้